ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันสิครับพวกผมก็มีแค่สอบผมก็เสียเปรียบสิ
นี่เห็นไหมล่ะ
คือเหมือนจะดูออกว่าใครจะแพ้
รู้งี้จะตอบเลย20
เออ
เฮ้ยเสียสมาธิมากค่ะ
เอมี่ตื่นเต้นเหรอ
ใจสั่นแรงมากตอนนี้
รอดูเลย
หัวใจเต้นแรงมากยิ่งกว่าเล่น love scene อีกอะ
มาจ้ามาเล่นเกมกับ Bill Please กันยังอยู่กับนักแสดงจาก Us รักของเรานะจ๊ะนั่นเองทั้ง 5 คนเลย ซึ่งเราแบ่งทีมกันแล้วเรียบร้อย มีวันนี้มี 5 คนยังไงก็ต้องมีน้องเนยเสริมเข้าไปอ่ะมีน้องเนย มีบอนนี่
ขอใช้สิทธิ์ไม่ตอบได้ไหมแล้วนี้ดูสายตาแล้วเหมือนเขาจะให้หนูตอบยังไงก็ไม่รู้
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันสิครับพวกผมก็มีแค่สอบผมก็เสียเปรียบสิ
นี่เห็นไหมล่ะ
แล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็นเอมี่มิมแล้วก็วิวนั่นเองนะจ๊ะ
คือเหมือนจะดูออกว่าใครจะแพ้
อ่ะลองดูวันนี้เรามาเล่นเกม BITCAST ส่วนกติกาจะเป็นยังไงอ่ะไปดูกติกากันก่อนจ้า มาแล้วจ้ากลับมาแล้วจ้า ลงมายาสุดๆลงมายาสุดๆอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเล่นเกม 3 หมวดด้วยกันใครชนะ2ใน3ได้เลย
ได้ความภูมิใจกลับไป
ได้ความภูมิใจกลับไปโอเคเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มหมวดแรกกันว่าใครจะบิด
ต้องเลือกก่อนว่าใครจะมาทาย
ใช่ใครจะมาถ่ายและใครจะเป็นคนบิด
เนี่ยตรงนี้
ฝั่งนี้ส่งพี่ซิง
พี่ซิงกับบิดกลับ ขอคนละบิด
อ่ะมีใครจะเป็นคนถ่ายแล้วใครจะเป็นคนบิด
ใครจะตอบ
เดี๋ยวผมบิดไปก่อนเลย ไม่ถึงบิดกลับบ้าน
ไม่ได้นะ
ซิงจะเป็นคนบิดหรือทาย
อ่ะทีมนู้นก่อน
ทีมนี้อ่ะเอมี่จะเป็นคนบิดหรือทาย
เนี่ยมี3คนต้องมี1คนตอบอีก2คนช่วยบิด
อ่ะทายใครบิดใครเป็นคนบิดให้เอมี่
2คนข้างบนให้ช่วยกันก็ได้
โอเค
ให้ช่วยกัน
เป็นอย่างนี้ไปเหรอคะ
ใช่อ่ะได้เลย
เอาหนูเป็นคนทายเลยใช่ไหมเอาไม่ใช่ทีมหนูเหรอคะ
ใช่ทีมเป็นทีม
อ๋อพี่หนูตกใจเลยค่ะพี่
โอเค
แล้วฝั่งเราใครเป็นคน
พี่ต้องถ่ายคนเดียว
ใครเป็นคนตอบ
ต้องทายกี่คนนะ
ใช่คนเดียวทายคนเดียว
หนูทำไม่ได้ค่ะพี่หนูไม่ชอบ
สู้สู้สู้
ทำได้เราลองดู
อ่ะฝั่งนี้ใครจะเป็นคนบิด
นี่ไงจริงๆก็ให้ผู้หญิงบิดแล้วก็พี่ซิงเป็นคนตอบ
โอเค
ขอดูหมวดมันต้องบอกหมวดก่อนปะ
ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นหมวดแรกมาเลยหมวดอาหารที่มีเส้นคิดว่าเอมี่จะตอบได้เท่าไหร่
อุ้ยพี่มี่ชอบกินเส้นนะ
ต้องให้2คนนะ
โอเควิวคิดว่าเอมี่จะตอบ
พี่ต้อง
5 5
ฝั่งนู้นมาละ5
โอ้ย
อันนี้คือพี่ซิงเป็นคนตอบ
พี่ซิงต้องตอบ8อาหารที่มีเส้น8
9
9
10ป่ะ
10
10
ไหวปะวะ
แล้วแบบสมมติเราลองเล่นก่อนแล้วค่อยบิดอีกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
ต้องบิดเลยว่าได้เท่าไหร่
คิด
12
12
วิวมึงก็มั่นใจกันไป ก็กลัว
15ไปไหวไหมพี่ซิง
15เลยเหรอ
3
นี่เท่าไหร่นะ12
12
เยอะแหละ
ถ้าคิดว่าทำได้ก็เอาเลย
เอ
ยอม
เพราะฉะนั้น
สองยังได้อยู่นะ
เพราะฉะนั้น
ปริมอยู่อะ
เพราะฉะนั้น1นาทีเอมี่ต้องตอบอาหารที่มี1นาทีเอมี่ต้องตอบอาหารที่มีเส้นให้ได้12ชนิด12ประเภทด้วยกันอ่ะเพราะฉะนั้น12ประเภทอาหารมีเส้นของเอมี่ไป
สปาเกตตี้มักกะโรนีเส้นหมี่ไก่ฉีกบะหมี่หมูแดง
โหยง่าย
เล็กน้ำตก
เออพูดให้หมด
บะหมี่น้ำตก
เฮ้ยมันเส้นเล็กบะหมี่แล้วก็บะหมี่ได้ไงอะ
เส้นเล็กเส้นใหญ่พูดให้หมด มีขาวมีเหลือง
เราเอา
มีขาวน้ำตก
เราเอาประเภท
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
รู้งี้จะตอบเลย20 มีเหลืองมีหยก
เฮ้ยเสียสมาธิมากค่ะ
อะไรแปะ9แล้วเหลืออีก3
เฟตตูชินี่
โอ้โหไปอินเตอร์ซะละ
อีกสองอีกสองอีกสอง
ถ้าอย่างนั้นนี่เยอะเลยนะ
หมดเวลา
อีกสองอีกกี่นาที
มีโยกบะหมี่เป็ด
30 วิ
บะหมี่หยก
เหลือ10 วิ
บะหมี่เป็ด
โอเค
โอ้โหผมก็นึกว่าแบบว่าจำนวนเส้นที่มันแบบว่า
เราไม่ได้บอกนี่ว่ามันต้องซ้ำกันได้ถูกปะเราไม่ได้บอกนี่ถูกไหมเออ
ไม่งั้นตอบสักร้อย
เอออ่ะเพราะฉะนั้นทีมของเอมี่ได้ไปเลย1แต้ม
ขอหาพี่จริงใหม่อีกครั้ง
โอเคเพราะฉะนั้นเหลืออีก
อีกสองรอบ
อีกสองรอบสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจ
รอบที่สองใครจะเป็นคนตอบ
ใครจะเป็นคนบิดและใครจะเป็นคนทาย
มันต้องสับกัน
แต่คือคุณยังไม่ได้เฉิดฉาย
ก็เดี๋ยวผมบิดเอง
เออ
บอนนี่ไหม
บอนนี่ตอบ
ตอบ
ฝั่งนี้
กดดัน
ใครจะเป็นคนบิดและใครจะเป็นคนตอบ
ดูหมวดก่อนได้ไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวให้ดูหมวดก่อนให้ดูหมวดก่อน
ดูหมวดก่อน
ก็ทำไมอย่างเงี้ยดูหมวดก่อน
เขาอยากดูหมวดก่อนไง
แล้วตอนแรกขอดูหมวดก่อน
ขนมไทย
เราก็ต้องเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองสิคะ
โกรธ
อ่ะดูให้ดูอ่ะฝั่งนี้เลือกใหม่
ขนมไทยอ่ะเรื่องใหม่อ่ะคิดว่าใครคิดว่าใคร
หนู
ไป
บอนนี่
บอนนี่ตอบ
บอนนี่ตอบซิงบิดใช่ไหม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใครตอบ
ฝั่งนี้ใครตอบ
ฝั่งนู้นใครตอบ
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำห้ามซ้ำกับรอบที่แล้วโอเควิวจะเป็นคนบิดให้
หยิบกระดิ่งมา
มา
ไอ้หนูหยิบกระดิ่งมา
มา
มิ้มเห็นเงียบๆอย่างนี้ชอบการแข่งขันนะคะ
เออ
มา
มีความรู้รอบตัวเยอะ
งั้นรอบที่สองนี้จะเป็นมิมกับบอนนี่เจอกัน
โอเคเพราะฉะนั้นหมวดขนมไทยซิงจะบิดให้บอนนี่เท่าไหร่
เอาเหอะ
ผมเริ่ม
เริ่มเลย
ก่อนเลยครับผมเริ่มเลย
โอเคอ่ะวิวบิดให้มิมเท่าไหร่
8
โอ้อ่ะกดเลยจ้า8
ไอ้หนู
9
9
12ไป
เออไม่ได้
12
12
ขนมไทยมันมีถึง
12
เยอะ
เยอะเลย
คิดว่ามิมจะตอบ
ได้
มิมจะตอบ10
14
14 14สำหรับมิม
แล้วแต่
ไปเลย
มียิบยิบย่อยๆไหมเนี่ยขนมไทยเชื้อสายต่างชงต่างชาติอะไรอย่างงี้มีป่ะเนี่ย
ไม่มีขนมไทยได้
ขนมไทยก็คือขนมไทย
เลย เริ่ม panic
เริ่ม panic
15
อ่ะ15 15อ่ะ15
15
บิดสิ
16
เห็นปะบอกแล้ว
ฝั่งนู้นวิวคือสู้ตายมาก
นี่ว่าจบถ้าเกิดเรียกเลย 18 ถ้าเขาเอาเขาก็เอา 19 แล้ว
เออ
มันมีถึงเหรอ10มันมีถึงเหรอคะ20อ่ะ
ถึง คิดว่าถึง
คิดว่าถึงปะล่ะ ถ้าไม่ถึงก็ยอมไม่ฝั่งนู้นแค่นั้นเลย
นึงขอท่องก่อน
ไม่แต่ก็เราก็เลือกได้ปะว่าจะส่งใคร นี่ไงบอกถึงใช่ไหม
ไม่เราเลือก
ไม่เลือกแล้วไงเลือกแล้ว
เลยลูกทีม
เราก็รักษาสิทธิ์ของเราไง
เราเลือกแล้วเราเลือกแล้ว
เลือกแล้วเลือกแล้ว
เราเลือกแล้ว
อ่ะ
เอาไปดิเร็ว
อ่ะเร็ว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 
เท่าไหร่
เร็ว
ไหวเปล่า
เฮ้ยมิ้มอย่าไปยอม
17
17
นี่
บอนนี่17ยอมเหรอ
18
เอ้ย
ถ้าเราไม่ไหวเราก็ให้เขาไป เอาเปล่าไหวเปล่า
เอาไปวันนี้มันเยอะ คือมีในหัวเยอะอยู่แต่ไม่อาจจะไม่ถึง18หรือเปล่า
เออจะยอมไหม
1 นาทีเราช่วยๆกันไง20
นี่ยอม
โอเค
มันเป็นเกมจิตวิทยาพี่ของกลไม่มี
ใช่ แต่พี่ว่า
เพราะฉะนั้น
20อะ
คิดว่า
1 นาทีสำหรับทีมคุณขนมไทย 20 อย่าง
เอมี่ตื่นเต้นเหรอ
ใจสั่นแรงมากตอน
โอเค
รอดูเลย
หัวใจเต้นแรงมากยิ่งกว่าเล่น love scene อีกอะ
คนตอบคนนี้จัง
โอเค ครับ โอเค
อะไรคนนี้ค่ะ
ห้ามช่วยนะพี่เอมี่เราอยู่ฝั่งนี้
แล้วถ้าตอบได้ก็ชนะใช่ไหม
โอเค อ่ะ มาขนมไทย 20 อย่างของบอนนี่ไป
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองลูกชุบ ขนมต้ม
เออ นี่ละ
ขนมไข่
เออ
กล้วยบดชี
กล้วยบดชี
เออ
คองแคงคองแคงน้ำกะทิ
เออ
ขนมชั้น
เอ
ขนมหัวล้านขนมหัวล้าน
ขนมหัวล้าน
โอ้ยถ้าพูดขนาดนั้นตะโกน
จ่ามงกุฎ
เออ
ถั่วแปบ
เออ
ถ้วยฟู
เออ
ข้าวเหนียวเปียก
ข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดข้าวเหนียวเปียกลำไยข้าวเหนียวเปียกถั่วดำข้าวเหนียวเปียกถั่วแดงถั่วเขียวต้นน้ำตาลอีกอย่างเดียว
อีกอย่างเดียว
บัวลอย
บัวลอย
เออ
อ่ะเราต้องตอบอีกเหรอ
ไม่เรา
ไม่ต้องตอบแล้ว
แต่ว่าเราได้
เหลือเวลาเท่าไหร่นะไปอีกไปต่อไปต่อไอ้หนูไอ้หนูไปต่อ
เอ้ยเราจะขิงเหรอ เราได้มากกว่า20
ก่อน
เออ
มีไหมมีไหม
ช่อง
ลอดช่อง
เออ
ช่องมัน
กล้วยบวชชีกล้วยบวชชี
พี่เชื่อแล้วพี่เชื่อแล้วว่าหนูเป็นผู้เชี่ยวชาญ
แกงบัว
เออเชื่อแล้วเชื่อแล้วอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นบอนนี่ได้ไปอีกหนึ่งคะแนน หมวดตัดสินแล้วสุดท้ายข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
ไอ้หนูเก่งมาก
ข้อสุดท้ายอ่ะใครเป็นคนบิดและใครเป็นคนทาย
ข้อสุดท้ายตัดสินแล้วตอนนี้เสมอกัน
ใครเป็นคน ใครเป็นคนบิดและใครเป็นคนทาย
หัวข้ออะไร
เนยอ่ะเนยเนยเป็นคนทาย
ให้บอนนี่ดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้บอนนี่ส่งมา
เออ
ใช่
อ่ะ
พี่ซิงยังไม่ได้ออกลงเลยนะ
เออพี่ซิงตอบหน่อยดีกว่า
พี่ไปแล้วไง
เดี๋ยวหนูบิดให้วันนี้จุกจุก
จริง
พี่ซิงดีกว่าใครเป็นคนบิด
ไม่
ใครเป็นคนทาย
หมวดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่บิดให้
อ่ะหมวดสุดท้าย
หนูบิดเอง
หมวดสุดท้าย
อุ้ยหนูบิด
สิ่งที่ต้องมีในงานแต่ง
ไปเลย
หนูบิดพี่
เออพี่ซิงตอบพี่ซิงได้
สิ่งที่ต้องมีในงานแต่งอ่ะ
พี่
ทีนี้
รู้ปะรู้ปะในงานแต่ง
ได้ก็ได้
อ่า
ไม่รู้รู้ป่ะ
ไม่เก่งมาก
เออโอเค
วิวยังไม่ได้เป็นคนตอบเลย
รู้ไหมรู้ไหมลองเล่นไหมลอง
อ่ะโอเค มา
รอบนี้เป็น
หมวดสุดท้ายซิงกับวิว
เจอกัน
โอเค เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่ต้องมีในงานแต่งคุณบอนนี่จะบิดให้ซิงเท่าไหร่คะ
ไปเลยอีหนู
20
โอ้เอาละ
25
โอ้
ไป
30
โอ้
แป๊บนึงนะทั้งหมดนี้คือ1 นาที
1 นาทีนะ
แปลว่า2 วิต้องตอบ1คำนะ
เอาละ 30เอมมี่คิดว่าวิวจะตอบได้มากกว่า30โอ้
ทันเหรอ
50ไป
เฮ้ยแต่เย็น
ยอมไหม
41
เออ
41
42
เออ
พอแล้ว
ไปอีก
ตอนนี้หลังกล้องเครียดมากแล้วหลังกล้องนี่คือเครียดมากแล้ว
นี่ว่าได้อยู่
การแข่งขัน
อยู่ความเป็นจริงหน่อย
นี่ว่าได้อยู่
หรือมันอยู่เลยอย่างเงี้ยนะแล้วนับแล้ว
มัน60วิไง
เอ
เอ
อ
อ
ก็ขับ
วิละคำยังได้ตั้ง60คำเออ
อ่ะ
ไม่เคยไม่ได้ไปงานแต่งนานซะด้วยเรา
เออ
อ่ะเขาจบที่
44 จบเลย
42
44
เออ
มันแต่มันง่ายว่ะ
ฮะเท่าไหร่ยอมไปเลย
เออ
มิมอ่ะ
เฮ้ย
50
50
โอ้โห
จ้าจริงๆมันก็ได้อยู่นะจริงเหรอมันจะทันเหรอ
เอาดิ
แค่พูดก็หนึ่งก็พูดสอง
เอาละ
แต่คนแพ้มีบทลงโทษ
ไม่มี
เขาก็ปิดไปเรื่อยๆสิครับอย่างเงี้ย
เออ
แต่มันต้องทำให้ได้
แต่มันต้องทำไม่ได้ไง
ไม่ได้ก็คือทำไมนะ
ก็ถือว่าก็ไม่เก่ง
ก็ไม่เก่งก็อ่อนก็อะไรว่าไป
50อ่ะจะจบไหมโอเค
นี่ว่ายังไงก็ไม่ทัน
หนูให้พี่วิวออกโรงดีกว่า
50
50
เอาละ50อย่างใน1 นาที
ทีมงานข้างหลังเตรียมนับนิ้วแล้วตอนนี้วอร์มนิ้วรอ
อย่างใน1 นาทีเป็นสถิติสูงสุดใน
รายการเราเลย
ของเรา
หันมานี่
เอาละ
ถ้าทำได้พี่ซิงจะอัดคลิปไหว้พี่วิว
มา เออ
มิมช่วยด้วยนะ
มา50อย่างใน1 นาทีสิ่งที่ต้องมีในงานแต่งไป
เจ้าบ่าวเจ้าสาวแหวนดอกไม้แมวหมาพ่อเจ้าบ่าวพ่อเจ้าสาวแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาวปู่เจ้าบ่าวปู่เจ้าสาวย่าเจ้าสาวย่าเจ้าบ่าว
ของเคย
เก้าอี้โต๊ะกล้องไฟสายไฟหูฟัง
20แล้ว
คอมบันไดตากล้องเค้กไวน์แก้วเหล้าวอดก้าค็อกเทลคนชงค็อกเทล
เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานคนเสิร์ฟเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว
organize
organize เฮีย
ไม่โทษนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ช่างทำผมของตกแต่ง costume
40แล้วเหลืออีก10
ผู้ช่วยช่างแต่งหน้าผู้ช่วยช่างทำผมอะไรอะ
พรม
ห้อง
สี่
โต๊ะ
สาม
โต๊ะ
โต๊ะไปแล้ว
ลูกบอลบา
โอ้ย
นิดเดียว
45
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้เก่งมาก45เก่งมาก เป็นสถิติสูงสุดในการเล่น แต่ว่าไม่ได้ถึง 50 เพราะฉะนั้นทีมบอนนี่ได้ไปอีก2แต้ม
ทำไมเมื่อกี้พี่ซิงทำไม
ชอบมากที่แบบว่า ญาติผู้ใหญ่มาโหติกามาหมดทุกอย่าง
ปู่ย่าตา
แต่ว่า
เต็มไปหมด
ของง่ายๆไม่พูดเลยนะที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย
จริง
ไม่อยู่อะไรสักอย่างเลยนะ
ไม่แล้วคือในขบวนขันหมากอะไรเงี้ยไม่มีอะไรมาเลย
เริ่มมารู้แค่ว่า
แบบ ประตูเงินประตูทองไม่มีเลย
นี่รู้เลยว่าเริ่มต้นระบบความคิดคืออะไรรู้ว่า
เออ
มอง
ไล่ก่อน
มองภาพ
ภาพรวมมองภาพรวม
มองภาพเป็นแบบนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวกูอะไรต่อ
อ๋อให้เป็นอ๋อเป็นแบบ
พ่อแม่
เป็นแบบ hierarchy เป็นแบบเขาเลยนะแบบ map เป็น map เป็น map
Family Tree Family Tree มาก่อน
เฮ้ยสนุกสนุกอะกับสนุกมากเลยแล้วที่สำคัญคือสูงสถิติขอเก็บไว้เป็นสถิติ
45
ขอเก็บไว้เป็นสถิติ
แต่ว่าทำไม่ครบตบมืออะไรอะครับ
ก็คือ
คุณพูดอย่างนี้เหรอ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวคอยดูนะ ถ้าครั้งหน้าได้สัมภาษณ์กันอีกเนี่ยจะเล่นให้ถึง 60 เลย ให้ซิงเล่นถึง 60 เลยอ่ะวันนี้ขอบคุณทีมนักแสดงมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะเรียกได้ว่าสนุกมากอ่ะให้ฝากซีรีส์ส่งท้ายเนาะว่าติดตามช่องทางไหนอะไรยังไง
ค่ะก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราได้นะคะ Us รักของเราค่ะ on air ทุกวันเสาร์2ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 แล้วก็ดูพร้อมกันได้ที่ YouTube ช่อง GMMTV Official ค่ะ
นะจ๊ะสำหรับวันนี้ 45 เก่งมาก แต่ว่าแพ้
ใช่แต่ก็ยังถือว่าเก่งอยู่
แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ มีความรู้ทั่วไปเก่งมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ Man of the Match ให้วิวจริงๆ Man of the Match
MVP
MVP MVP อ่ะสำหรับวันนี้ Bill Please ขอปิดร้านขอไปเคลียร์งานแต่งของเขาก่อนว่า มีแขกเยอะมากมาย อ่ะบ๊ายบายจ้าเจอกันจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ